ค่ะ ในช่วงของคุยกับคนวงใน In Focus ในสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้ก็จะคุยกันค่ะ คือในช่วงของเปิดเทอมค่ะ ก็มีปัญหาหลากหลายที่เกิดขึ้นนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของปัญหาการจราจรนะคะ อีกหนึ่งปัญหาค่ะนะคะ ที่จะต้องมีมาตรการที่ดูแลต้องป้องกันก่อนที่มันจะเกิดเหตุนะคะ นั่นก็คือเรื่องของปัญหานักเรียนตีกัน ซึ่งก็มีหลายระดับชั้นนะคะ โดยในวันนี้ค่ะ เราจะมาในพื้นที่ของทางสน.นิมิตรใหม่กันนะคะ ว่าในการดูแลการเตรียมการป้องกันเอาไว้เนี่ย มีมาตรการอย่างไรบ้างค่ะนะคะ ดิฉันก็จะคุยกับทางพันตำรวจเอกยิ่งยศฉลาดปรุ ท่านผู้กำกับสน.นิมิตรใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้กำกับคะ
ครับ สวัสดีครับ
ก็ช่วงนี้คือเปิดเทอมนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของการจราจรที่ต้องดูแลกันแล้วนะคะ อีกหนึ่งปัญหาที่มันก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของเด็กนักเรียนที่มีการตีกันนะ อาจจะไม่ใช่ในพื้นที่ในพื้นที่ใกล้เคียง ตรงนี้ทางสน.มีมาตรการดูแลยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับ ใน
ค่ะ
ในเขตพื้นที่ของสน.นิมิตรใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็จะไม่ไม่มีก็ไม่มีสถาบันการศึกษาที่จะเป็นปัญหานะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีที่ที่ดังๆนะก็มีโรงเรียนโชคชัย โรงเรียนที่ไม่มีปัญหานะครับ เป็นเด็กนักเรียนนะสารศาสตร์สารศาสตร์นิมิตรใหม่นะครับ
ค่ะ อ๋อ
แค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
ก็จะไม่มีปัญหาด้านด้านเด็กนักเรียนตีกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเรียนปกติพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะมารับก็
ค่ะ
แต่ที่จะมีอาจจะมีปัญหานะครับ โดยพื้นที่รอยต่อนะครับ ก็อย่างเช่นเทคนิคมีนโปรนะครับ ที่อยู่ในเขตพื้นที่มีนบุรี
ค่ะ
ซึ่งเขตติดต่อกับทางสน.นิมิตรใหม่ นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาวันที่ สิบหก พฤษภาที่ผ่านมานะครับ ทางกองบังคับการตำรวจนครบาลสามนะครับ โดยท่านท่านรองผู้การท่านพันเอกโคสิทธิ์ นะครับ ท่านก็ได้มีการเชิญประชุมนะครับสน.ที่ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็มีหลายสน.อย่างเช่นมีนบุรีฉลองกรุงนะครับร่มเกล้า
ค่ะ
นิมิตรใหม่นะครับหนองจอกลำผักชีอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็มีการประชุมหารือร่วมกันเพราะบางทีเนี่ย พื้นที่ผมไม่มี ไม่มีไม่มีสถาบันที่มีปัญหาก็จริง แต่ว่าเป็นทางผ่านทาง ทางกลับบ้านทางไปโรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็
ค่ะ
เราก็ต้องต้องมีการวางแผนและวางมาตรการร่วมกันรวมทั้งตัวตัววิไลด้วยนะครับ ก็มีทางทางผอ.ทั้งวิไลทั้งสองสามแห่งนะครับ ที่เข้ามาร่วมเมื่อวันที่หกครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้กำกับคะ ความรุนแรงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มัน มันประมาณสักประมาณไหนอะคะ
คือช่วง อ่าในในห่วงคือคือเราเรานับถอยหลังไปสามปีนะครับ
ค่ะ
นะครับปีหกสาม หกสี่เนี่ยอย่างของนิมิตรใหม่เองเนี่ยก็แทบจะไม่มีการได้รับแจ้งเลยนะครับได้รับแจ้งมาห้าครั้งแต่ว่าเป็นเหตุซ้ำกันสามครั้งนะครับคือเหตุเดียวกันผู้แจ้งแจ้ง
อืม ค่ะ
แจ้งแจ้งมาสามครั้งนะครับช่วงช่วงสิบโมงกว่าก็แจ้งมาสี่สิบสี่
ค่ะ
สี่สิบห้า สี่สิบหกวินาทีนะครับแจ้งมาแต่ว่าในเขตอื่นอย่างเขตมีนบุรีเนี่ยก็ก็ต้องเรียนว่าอาจจะจะมีปัญหามากกว่าเพื่อนนะครับทั้งเป็นที่ตั้งสถาบันเองแล้วก็เป็นก็ก็ผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะแล้วลักษณะการ
ครับก็
การก่อเหตุของ ของ ของเด็กอะค่ะ ที่เป็น ที่เป็นนักเรียนช่างเนี่ยนะคะ เขา เขาเริ่มจากอะไรยังไง
ครับ
มีการที่เหมือนกับมาซุ่ม หรือว่ามารวมพลกันตรงในพื้นที่ต่าง
ใช่ครับ
ๆ แบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับก็อาจจะมีลักษณะอย่างนี้ครับก็ก็คือเหมือน ทั่วๆไปนะครับถ้าอาจจะไม่ได้มานัดรวมตัวกันแต่ว่าเลิกเรียน เข้าเรียนอย่างนี้นะครับอาจจะไปเป็นกลุ่มบางทีเขาอาจจะ
ค่ะ
เป็นกลัวบ้างนะครับในเรื่องของ คนที่จะมา มีปัญหากันนะครับก็อาจจะไปเป็นกลุ่มๆก็เลยดูว่าเออจะมารวมตัวกันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางป้ายรถเมล์นะครับก็อันนี้จะ
ค่ะ
จะจะได้รับแจ้งเยอะว่ารวมตัวกันบริเวณป้ายรถเมล์อย่างผมก็จะบริเวณจะบริเวณป้ายรถเมล์แถวซอยนิมิตรใหม่ สิบเก้าเป็นเขตรอยต่อนะครับแล้วก็จะเป็นเส้นทางลัดทั้งหลายแหละเขาใช้ในการแถววัดศรีสุขอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ก็จะเป็นเส้นทางที่เขา เขานัดแล้วก็มีจุดบางจุดที่เขาอาจจะมีการนัดรวมตัวกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะ เอ่อ การที่รวมตัวกันเนี่ยมักจะเกิดในช่วงเช้า หรือว่าช่วงเลิกเรียนแล้ว
ก็คือเขาจะมีมีอยู่สองช่วงที่ถือว่าเป็นช่วงที่จะมีปัญหานะครับคือช่วงเช้าระหว่างที่จะเข้าเรียน
ค่ะ
เจ็ดโมงถึง แปดโมงนะครับแล้วก็ช่วงเย็น สี่โมงถึง ห้าโมงนะครับประมาณนี้นะครับที่เราวิเคราะห์กันมานะครับ
ค่ะ
ครับก็จะเป็นช่วงที่เขาเข้ากับช่วงที่เขาเลิกนะครับผม
อืม ค่ะ ทีนี้เนี่ยคือเราก็รู้แล้วว่า ช่วงเวลาอันไหนที่มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ แล้วในมาตรการที่ทาง
ครับ
บกน. เองเนี่ยนะคะ ได้ ได้ เอ่อ มีการประชุมร่วมกันค่ะ กำหนดออกมาแนวทางในการที่จะป้องกันเนี่ยนะคะ เป็นแนวทางยังไงอะคะ
ครับก็คือแนวแนวทางของของเราก็จะคล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ
ทุกสน.ก็จะมีจะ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 มีแนวทางการปฏิบัติคล้ายๆกันก็คือในเรื่องของเราก็จะมีชุดปฏิบัติการนะครับ นะครับในไม่ไม่ว่าจะเป็นชุดของสายตรวจเองนะครับ
ค่ะ
ครับชุดของฝ่ายสืบสวนแล้วก็ชุดของฝ่ายจราจรนะครับ โดยหลักเราก็จะ ไปตามจุดที่เราได้ข้อมูลอย่างสืบสวนหาข่าวมาฝ่ายสืบสวนก็ไปหาข่าวอาจจะไปไล่ตาม Facebook TikTok อะไรต่างๆนานะครับ
อ๋อค่ะ
ที่เขาบางทีเขาไปไปคือข้อมูลพวกนี้บางทีไป
ค่ะ
เขาจะไปอยู่ในในในช่องของโซเชียลพวกนี้
Social อา
อ่าท่านท่านอาจจะเข้าไป
ค่ะ
TikTok แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า เนี่ยสถาบันเนี่ยนะครับก็อาจจะไหลกันมาเยอะก็อาจจะเป็นการรวมตัวในใช้ช่องทางของโซเชียลมีเดียเราก็คงจะต้องไปไปติดตามตรงนั้นด้วยในส่วนของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนนะครับส่วนฝ่ายของสายตรวจเองสายจราจรเองนะครับเราก็จะใช้วิธีการในการของการป้องปรามนะครับเอารถตำรวจสายตรวจนะครับ
<chuckles> ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเปิดไซเรนแล้วก็คอยป้องกันเหตุนะครับก็มีทั้งสองส่วนทั้งฝ่ายฝ่ายสายตรวจและจราจร
อืม
ครับผม
ค่ะ
ก็อย่างนี้นอกนั้นก็จะเป็นวิธีการต่างๆนานานะครับการเข้าไปประชาสัมพันธ์ทางสถาบันการศึกษานะครับการให้ความรู้รวมทั้งการตรวจค้นบุคคลและยานพาหนะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเขาพกพาอาวุธไปนะเราถ้าเราตรวจค้นเราก็จะยึดหมดอย่างที่ในภาพที่เห็นนะครับ
อืม อืมค่ะ
ที่ที่ทางสส
ค่ะ
เอาออกนะครับคือก็มีเป็นบางช่วงอย่างแต่ว่าช่วงหลังก็เบาเบาไปนะครับแต่ตอนนี้เริ่มเปิดเทอมเมื่อกี้ถามท่านอาจารย์แล้วก็เปิดมาวันนี้วันที่สองแล้วในส่วนของเทคโนโลยีโปรแต่ว่าทางโรงเรียนทางวิไลเองเขาก็มีมาตรการป้องกันอยู่
อืม ค่ะ
เยอะอยู่เหมือนกันนะครับในการตรวจสอบนักเรียนเองในการที่จะลงรวมรวมถึงลงไปถึงผู้ปกครองเพราะว่าถ้าถ้าท่านนักศึกษายังอายุไม่
ค่ะ
ยังเป็นเด็กเยาวชนอยู่นะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าถ้าท่านทำในเรื่องของที่จะเป็นเป็นความผิดนะพ่อแม่ท่านก็จะต้องโดนด้วย
ค่ะ
นะครับตาม
อืม
ตามกฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็
แล้วทีนี้ ทีนี้เนี่ยในการที่เขามีการนัดกัน หรือว่าอาจจะเป็นการท้าทายกันใน Social แล้วก็ มา มาลุยกันนะคะ เอ่อ การก่อเหตุเนี่ย นักเรียนเขาจะแต่งเครื่องแบบไหมคะ แล้ว แล้วสามารถสังเกตได้ยังไงบ้าง หรือว่าคนทั่ว ๆ ไปประชาชนเนี่ยจะสังเกตยังไงว่า เอ๊ะ อันนี้อาจจะเป็นเด็กนักเรียนที่เตรียมมาก่อเหตุกันแล้ว
ก็จริงๆก็สังเกตไม่ไม่ยากนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ที่ผ่านมาก็จะเป็นเขาก็จะแต่งชุดนักเรียนนัก
ค่ะ
เด็กนักเรียนช่างอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สังเกตก็คือวัยรุ่นนั่นแหละครับแล้วก็
ค่ะ อืม
มีลักษณะท่าทางอาการต่างๆนาที่อาจจะหนีหรืออาจจะไล่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งประชาชนเห็นหรือว่าการรวมตัวกันของกลุ่ม
ค่ะ
เด็กนักเรียนอย่างเงี้ยนะครับซึ่งดูแลสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทก็จะมีการแจ้งเข้ามาทางศูนย์วิทยุโดยเฉพาะศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ ก็จะมีการแจ้งมาเราก็เราเรารับแจ้งเราอย่างอย่างของนิมิตใหม่เองเนี่ยเราเราก็รับแจ้งทางศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเราก็ออกไปแล้วก็แต่แต่ไปแล้วไม่ค่อยเจอนะครับอาจจะไปช้าหรืออาจจะไปแบบว่าเหมือนกับเขาแจ้งมาเราจะพอพอเขา
ค่ะ อืม ค่ะ กว่าจะไป
อ่าเลิกละเลิกละเลิกแล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะ แล้วอาจจะแบบว่าด้วยพื้นที่ที่มันมีแบบซอยอะไรที่สามารถที่จะ
ใช่ครับ
เป็นซอยย่อย คนชำนาญพื้นที่ก็ก็
ใช่ครับบางทีเขาผมผมมองว่าเขาอาจจะไม่ได้รวมตัวกันนานนะครับ นะก็รวมตัวปุ๊บปุ๊บก็
ค่ะ
หาเส้นทางไปแล้วนะครับผมครับนั้นก็ก็อันนี้ก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนนะครับที่ก็ฝากทางผ่านทางจสร้อยนะครับก็ฝากเป็นหูเป็นตาให้เราด้วยเพราะตำรวจคงไม่ได้ไปอยู่ทุกทุกจุดนะครับนะครับแต่ของบกนสามเราก็ก็ก็อย่างที่เรียนนะหลายโรงพักที่ที่อาจจะสุ่มเสี่ยงในการที่จะเกิดปัญหาเด็กทะเลาะวิวาทกันนะครับเราก็ถึงวางกำลังทำทำเยอะนะครับทำหลายอย่างเท่าที่เราประชุมร่วมกันมานะครับมีหลายมาตรการนะครับก็เราก็ลงไปทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ตรงนี้กำลังเจ้าหน้าที่เพียงพอไหมคะ เพราะว่าเท่าที่ม เท่าที่ผ่านมาเนี่ย พอเกิดเหตุปุ๊บนะคะ คนที่ก่อเหตุก็ ก็ไปหลบหนี แต่ว่าคนที่เคราะห์ร้ายกลับกลายเป็นที บางคนเป็นคนซึ่งยืน ยืนรอรถเมล์อยู่ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ ได้รับอันตราย อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็คือถ้าถ้าตัวถ้าโดยภาพรวมถือว่ากำลังก็ยังพออยู่นะครับ
ค่ะ
ถือว่าพอในแต่ละพื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่อย่างมีนบุรีมีปัญหาแต่มีนบุรีก็มีกำลังเยอะอยู่นะครับของผมกำลังอาจจะน้อยกว่ามีนบุรีแต่ว่าปัญหาน้อยก็จะเป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นนะครับกำลังเราก็ยังเพียงพอเราก็จัดกำลังเพราะเพราะอย่างที่เรียนให้ทราบเรามีทั้งสายตรวจฝ่ายสายสืบสายตรวจเนี่ยผมแบ่งเป็นสองชุดปฏิบัติการนะครับและสืบสวนอีกหนึ่งชุดแล้วเราก็ผนวกกับจราจรเข้าไปด้วยในการที่เอารถสายตรวจจราจรเนี่ยออกไปบอกออกไปออกตรวจอะไรต่างๆนะถ้าเจอเราก็ตรวจค้น
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับสงสัยเราก็ตรวจค้นถ้ามีอาวุธอะไรเราก็ดำเนินการนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ส่วนใหญ่อาวุธที่เด็ก ๆ นักเรียนช่างนี่ ที่เขาใช้ส่วนใหญ่มันเป็นพวกอะไรอะคะ?
ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นพวกเหล็กมาครับเหล็ก
อุ๊ย
จะเป็นเหล็กเลยเป็นมีดนะครับที่อ่า
เหล็กพุด อืม
เหล็กทุบทุบฉาบอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
มีดนะครับก็ปืนนานๆก็จะเห็นสักทีหนึ่งนะครับผม
อืม อืมค่ะ
ก็มีอยู่บางก่อนหน้านี้ก็เคยมีอยู่เราก็ตรวจยึดพวกอาวุธปืนของมีนบุรีก็จะตรวจได้ได้เยอะอยู่ตามตามที่เขาตามที่เขานำเสนอมาครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้อาวุธเนี่ย คือเขาพกมาเลย หรือว่าเขาไปซุกเอาไว้ก่อน พอถึงเวลาก็ไปหยิบมา
ก็ ก็ก็มีทั้งสองส่วนนะครับแต่ที่ที่เราเจอเราก็คือเขาพกมาด้วยนะครับที่ที่เราตรวจค้นเจอนะครับเราก็จะก็เอามาโรงพักนะครับมาตรวจยึดแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ
อืม โอ้โฮ ค่ะ อืม ค่ะ ส่วนใหญ่ที่นักเรียนที่ก่อเหตุ
ครับ
ก็ ก็ถือว่ายังเป็นเยาวชนอยู่
เป็นเยาวชนครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเยาวชนอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พอก่อเหตุแบบนี้เนี่ย ได้ ทางผู้ปกครองเนี่ย เอ่อ ต้อง ยังไงคะ คือสามารถที่จะ โยงไปได้ไหมคะว่า ผู้ปกครองเขาต้องรับผิดชอบ หรือว่าได้รับโทษอะไรบ้างที่
แต่คือ
ที่ผ่านมา
ครับถ้าคือคือตามกฎหมายนะครับผู้ปกครองเนี่ยที่ดูแลเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับจะต้องคือท่านก็ต้องดูแลอบรมตักเตือนสั่งสอนเนี่ยนะครับเด็กและเยาวชนให้คือไม่ให้ประพฤติตัวไม่เหมาะสมนะครับนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราตรวจสอบชัดเจนนะครับว่าผู้ปกครอง
ค่ะ อืม
จะต้องจะจะต้องทำอย่างที่ผมบอกแต่ว่าไม่ทำเนี่ยเราก็อาจจะต้องดำเนินคดีกับผู้ปกครองด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะไปยิงเขาไปอะไรเขาอย่างเงี้ยนะครับไปทำร้ายร่างกายเขาหนักๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องสาวไปถึงผู้ปกครองถ้าเขายังเป็นเด็กและเยาวชนอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วแล้วที่ผ่านมาได้มีการแบบดำเนินคดีถึง ถึงขั้นผู้ปกครองที่จะต้องรับผิดอะไรด้วยตรงนี้ไหมคะ เคย เคยเกิดตัวอย่างแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า?
ก็ก็อย่างอย่างอย่างครับเราเราก็จะเชิญผู้ปกครองมานั่นนะครับคือปกติเราเอาเด็กมาเนี่ยเราก็จะถามครอบครัวแล้วเราก็จะเชิญ
ค่ะ
ผู้ปกครองมาร่วมรับฟังอบรม
ค่ะ
ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นหนักๆไปทำร้ายเขาเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ก็ก็ต้องอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของข้อหาในเรื่องการดำเนิน คดีกับผู้ปกครองด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยในการที่มีการประชุมร่วมกันที่บอกว่า ตำรวจจะเอาจริงในเรื่องนี้ จะเข้มข้นในเรื่องนี้อะค่ะ มาตรการที่เอาจริงเอาจังตรงนี้อะค่ะ อยากให้ท่านผู้กำกับได้ เล่าให้เราฟังกันหน่อยอะค่ะ
ก็มาตรการเราเราก็คือนอกจากประสานทางโรงเรียนนะครับการที่เราก็จะตั้งกลุ่มไลน์ตอนนี้เราตั้งกลุ่มไลน์กลุ่ม
ค่ะ
ของทาง ทั้งวิทั้งสามวิทยาลัยไว้กับสน
อืม
ที่ที่น่าจะมีปัญหาประมาณสัก เจ็ดแปด สนนะครับ นะครับการการที่เราก็ประสานกับทางโรงเรียนด้วย
ค่ะ
นะครับว่าถ้าจะมีสงสัยอะไรอย่างเงี้ยนะว่าจะก่อเหตุเข้าออกนะครับมาโรงเรียนนะครับอันนี้อันนี้ในมาตรการของ
อืม ค่ะ
ทางทางโรงเรียนนะครับส่วนมาตรการของเราเนี่ยเราก็ดำเนินการของเราอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาตรการเชิงรุกนะครับลงเข้าไป
อืม
เข้าไปเข้าเข้าไปทางความเข้าใจ กับทางสถาบันนะครับว่าถ้าเกิดมีการตีกันเราก็จะมีเราก็จะดำเนินการนะครับหรือเข้าไป
ค่ะ อืม
เจอผู้ปกครองนะครับมามาช่วยช่วยเรานะครับมาตรการในเรื่องของการป้องกันนะครับออกอย่างที่ผมบอกนะครับก็ จัดชุด จากทั้งสายตรวจสายสืบจราจรนะครับถึงตามจุดต่างๆแล้วก็ สืบสวนหาข่าวนะครับจุด
ค่ะ
ที่น่าจะก่อให้เกิดปัญหานะครับเหล่านี้ก็คือมาตรการที่เราร่วมกันซึ่งเป็นมาตรการที่เราก็ใช้กันก็ค่อนข้างได้ผลมาพอสมควร นะครับแล้วก็รวมทั้งการแจ้งแจ้งเหตุต่างๆนะครับก็ฝาก
ค่ะ
สื่อมวลชนด้วยนะครับถ้ามีสงสัยก็รีบแจ้งเรามาเราจะเหตุเหตุมันเหตุที่จะเกิดแล้วก็อาจจะไม่เกิดนะครับรวมตัวปุ๊บเราก็จะไปสลายเลยนะครับ
อืม ค่ะ
นะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ นักเรียนที่ก่อเหตุนะคะ คือจะเป็นในระดับชั้นปีไหนอะคะ?
อ๋อก็ทั้งสองกลุ่มนะครับก็มีของเขาก็จะมีปวชปวสนะครับ
อ๋อ
นะครับในส่วนของของมีนโปก็
ค่ะ
ปวชก็จะสามร้อยกว่าปวสก็สองร้อยกว่า
อืม
นะครับ
ก็
ครับ
ก็เรียกว่าทุกระดับชั้นปีเลย
ทุกทุกระดับชั้นก็มีมีโอกาสนะครับคือคืออย่างนี้ผมผมมองว่าบางทีเนี่ย
มี โอ้โฮ
เท่าที่ผ่านมาที่มองนะครับคือเขาไม่ได้ดูว่าท่านระดับชั้นไหน
ค่ะ
อันนั้นดูว่า
อืม
ถ้าท่านถ้าท่านแต่งคือตอนนี้ทางโรงเรียนก็จะมีเรื่องของการแต่งกายด้วยนะครับอาจจะ
ค่ะ
วิเคราะห์เออ แต่งแต่งชุดให้เหมือนเหมือนกันเลย <chuckles> จะได้ไม่ไปแยกสถาบันอย่างเงี้ยนะครับก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกทางทางผู้เกี่ยวข้องทางกระทรวงศึกษาเองก็ก็คิดโมเดลนี้อยู่ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะลดในเรื่องของเครื่องแบบไปนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องมีสัญลักษณ์อะไรนะครับ
อืมคือแต่งเหมือนเหมือนกันหมดเลย
จะได้จะได้ดูว่าเป็นเหมือนกันอ่าเป็นเหมือนเหมือนสถาบันกัน
เสื้อ เสื้อช็อปก็สีเดียวกัน
ใช่ครับเป็นลักษณะนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ
คือ ค่ะ อันนี้คือ คือเริ่มทำแล้วใช่ไหมคะว่า
เริ่มทำแล้วครับเริ่มอันนี้เริ่มทำแล้วครับ
ไม่ อืม ค่ะ ซึ่งก็ต้องรอดูนะคะว่า ตอนนี้เพิ่งเปิดเทอมได้แค่ สอง วัน ยัง
ใช่ครับครับที่ถามอาจารย์บอกเพิ่งเปิดวันเมื่อวานกับวันนี้นะครับก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ยังไม่ ค่ะ ค่ะ และจากการที่
ครับ
อ่า ทางสายสืบเนี่ยเข้าไปดูในเฟซบุ๊ก ใน Social เนี่ย เริ่ม เริ่มมีอะไรที่จะส่อแววที่จะเหมือนกับ
ตอนนี้ยังยังไม่มีอะไรครับอาจจะเพิ่งเปิดเทอมอาจจะเพิ่งเปิดอ่าไปเรียนกันไปก่อน
ยังเงียบ อ๋อยังเงียบอยู่ ค่ะ
<chuckles> ช่วงนี้
<chuckles> ค่ะ แล้ว แล้วส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
คือมันมักจะเกิดขึ้นหลังจากเปิดเทอมไปได้นานสักแค่ไหนอะคะ?
ก็ไม่แน่ครับก็ก็อ่าอันนี้อันนี้อันอันนี้ยังยังยังไม่ไม่ไม่ชัดเจนนะครับก็แล้วแต่นะครับอาจจะแล้วแล้วแต่จุดมุ่งหมาย
ค่ะ อืม ค่ะ
<chuckles> นะครับหรือว่าวิถีของเขาเองนะครับผมว่านะครับถ้าเกิดเออจะมีปัญหาก็ว่าเลย
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาคือ สองสาม ปีนี้มัน มันเกิดปัญหาโควิด ก็อาจจะเรื่องของการเกิดเหตุอะไรนี่
เราลง
น้อยลงนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับอย่างของผมเนี่ยหกสามถึงหกหกเนี่ยได้รับแจ้งจริงๆแล้วแค่สาม
แล้วก็ ค่ะ
สามครั้งเอง
อา
นะครับก็ถือว่าน้อยแล้วแล้วไปไปไปแจ้งช่วงปีหกสามนะครับแล้วก็หกสี่เขตหนึ่งแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
เพราะ หกสาม ตอนนั้นก็โควิดเริ่มแล้ว พอ หกสี่นี่คือ
ก็ยังมี ใช่ใช่ครับ
โควิดหนักเลย ต้องเรียนที่บ้านกัน
ใช่
ปัญหาตรงนี้ก็อาจจะไป
ใช่เดี๋ยวลองดูว่าตอนนี้เปิด
ค่ะ
แบบเปิดเต็มเปิดโควิดโควิดไม่ได้มีต้อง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 เอ่อก็
อา ค่ะ ค่ะ
<chuckles> ต้องต้องอยู่กับบ้านนะครับก็ลองดูเดี๋ยวลองดูว่าว่าจะยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะ ๆก็วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้กำกับมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกัน
ครับผม
แล้วก็ถ้าหากว่าประชาชนที่ผ่านไปเห็นอะไรดูแล้วไม่ดีก็สามารถที่จะแจ้งได้หนึ่งเก้าหนึ่ง
ก็ฝาก
ได้เลย
ฝาก ใช่ครับฝากจสร้อยช่วยประชาสัมพันธ์เยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับเรื่องนี้นะครับเพราะมันนอกจากจะเป็นปัญหาของสังคมแล้วนะครับก็ยังเป็นปัญหากับพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางใช้รถใช้ถนนต่างๆนานานะครับถ้าน้องๆยังยึดถือวัฒนธรรมเดิมๆนะครับ
ค่ะ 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 อืม
ว่าเจอกันเจอต่างสถาบันแล้วจะต้องมาทำร้ายร่างกายกันนะครับมันก็จะมีปัญหารวมทั้งการที่น้องๆเนี่ยไปพกพาอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดไม่ว่าจะเป็นปืนนะครับ
ค่ะ
น้องๆจะเสียคนถ้าเราดำเนินคดีแล้วก็ก็ก็ท่านก็จะต้องถูกดำเนินคดีจะต้องเสียอนาคตไปนะครับก็ฝากตรงนี้เรา
ค่ะ
เราเข้าใจในเรื่องของการเรียนเด็กนักเรียนช่างเนี่ยที่ลงลงโรงเรียนเนี่ยก็อาจจะ ค่อนข้างอยู่ในวัยวัยรุ่นคึกคะนอง
ค่ะ
นะครับแต่ก็ต้องท่านต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับโดยไม่ไม่ไปทำสิ่งเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านผู้กำกับมากเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ เรามาติดตามคุยคนวงใน In Focus ได้นะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ